วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้นะครับโครงการพาเพื่อนกลับบ้านทางสถานีเอเชียอัปเดตวันนี้เรามีงานบุญสำคัญครับเพราะว่าทางกลุ่มสองสิงห์เนี่ยมาเสนอโครงการนี้นะครับวันนี้เนี่ยจะมีพระเนี่ยที่จะมาสวดนะครับเพื่อที่จะทำบุญนะครับแล้วก็จะมีการปะพรมน้ำมนต์นะครับเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องนักสู้ประชาธิปไตยที่อยู่ด้านใน
ค่ะ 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 ค่ะพี่บุเกคะวัตถุประสงค์นะคะของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะของโครงการพาเพื่อนกลับบ้านร่วมกับกลุ่มสองสิงห์นะคะเพื่อ
ครับ ครับ นะครับก็เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับนักสู้ทางการเมืองทุกท่านที่อยู่ด้านในวันนี้เขาบอกว่ากำลังสำคัญที่สำคัญมากๆก็คือกำลังใจ
ค่ะ กำลังใจ
ที่วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องภาคประชาชนครับวันนี้มาร่วมกันอย่างมากมายครับข้างนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สนองกาลเกตจากวิทยุ FM 95.25 นะครับหรือพี่อ้อมดีเจอ้อมนี่มาจากเชียงใหม่เลยนะครับรวมไปถึงนะครับร้านนัดโมบายนะครับหรือว่าคุณสู่พัฒนาการ 20 ครับ
พี่อ้อมนะคะดีเจอ้อม ค่ะ วันนี้นะคะพี่เกตกลุ่มสองขาเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็ปั่นมานะคะจากวัดพระศรีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เสื้อแดงอุดรเชียงใหม่ขอนแก่นสุรินทร์กาญจนบุรีก
โอ้โห โอ้โห คับคั่ง
ทม 50 เขตวันนี้พี่เกต
อบอุ่นมากๆแล้ววันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายครับพี่หม่อมครับได้ยินมาว่าวันนี้เนี่ยท่านวิชิตปลั่งศรีสกุลก็จะมาด้วย
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังรอท่านวิชิตปังศรีสกุลอยู่เพราะว่าตอนนี้ท่านกำลังเดินทางมาตอนนี้พระก็ทุกท่านพร้อมหมดแล้วนะครับรอท่านวิชิตท่านเดียวท่านเพียงจะจุดธูปเทียนแล้วก็จะเริ่มงานได้เลย
ครับ ครับ ครับวันนี้เนี่ยพระนะครับพี่หม่อมได้นิมนต์พระมากี่รูปครับ
21 รูปครับ
21 รูปวันนี้จะมีการถวายถังสังฆทานด้วย
ครับ ครับมีถวายทั้ง21 รูปโดยเจนิตมาโมโต
เจนิสมาโมโตนะครับซึ่งจะเอาถังสังฆทานมา21 นะครับถังเลย
แล้ว ก็จะมี ครับ ครับแล้วก็จะมีมาดามรถ
ครับ มาดามรถ
นำช่วยซองมา21 รูป ครับ
อ๋อครับอาซอด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวซอก็จะมาร่วมทำบุญ
ครับ
นะครับ
ครับ
อีกทีหนึ่งตอนนี้กลุ่มสองสิงห์เราก็มานี่คือจีรนุช
นะครับแล้วก็ โอ้นี่คุณเจนุชได้ยินว่ามาจากนอร์เวย์เลย
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจนุชจากนอร์เวย์นะฮะเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะฮะคุณเจ
ครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
นุช มาช่วยกันนะครับและมีใครนะครับ
ค่ะ
แล้วมีซอนี่ก็ช่วยมอบตังค์นะอันนี้เป็นพระนะ
ครับ
นะคะ
ซอจะมอบเป็นปัจจัยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวซอฟมอบเป็นปัจจัยนะคะ ก็แล้วแต่ทาง
ครับ
ทั้งหมดที่จะร่วมด้วยว่าจะใช้จ่ายแบบไหน
ทาง ครับ
หรือว่าทางผู้ที่ขายอิสรภาพ อันนี้จะไม่อยากบอกว่าคนคุกนะ เดี๋ยวฟังแล้วมันจะเสียใจไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ ครับครับนะ
ค่ะ ผู้ที่ขายอิสรภาพก็มีปัจจัยอันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เนี่ย ครับก็คือให้กับทางพี่น้องนักสู้ที่อยู่ด้านในนะครับขอบคุณอาซ้อมมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะด้วยค่ะ
ซ้อมมากๆเลยนะคะ
รับ
เอาครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศด้านในกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยนักสู้ทางการเมืองนะครับอบอุ่นหัวใจมากๆเพราะเรามากันอย่างพร้อมเพรียงกันโดยเฉพาะประชาชนนะครับที่ไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นแต่มาแสดงออกด้วยความรักความห่วงใยกำลังใจที่จะให้กับเขานะครับแล้วรอวันที่เขาจะออกมาอยู่กับพวกเรานะครับแล้วก็ต่อสู้ต่อไปเพื่อประชาธิปไตยครับ ครับท่านผู้ชมครับในขณะที่บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะครับเอเชียอัปเดตมีความดีใจมากๆนะครับที่เราได้ริเริ่มนะครับในโครงการในการที่จะรณรงค์ให้คนมาเยี่ยมพี่น้องนักโทษทางการเมืองหรือนักสู้ประชาธิปไตยครับและในวันนี้นะครับมากันอย่างมากมายนะครับเนี่ย จากเลย54วันนี้ก็มานะครับท่านผู้ชมครับรวมไปถึงวันนี้มีอาหารบ้านด้านนี้นะครับทำขนมคองแคงมาครับคุณยายอายุ80ก็ยังมาเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมครับคุณยายอายุ80แม้แต่เด็กอายุไม่ถึง5ขวบก็ยังมาเยี่ยม นะอากงอาม่าอาแปะทุกคนมาเยี่ยมกันหมดด้านนี้นะครับก็ทำขนมครกมานะครับมาเยี่ยมพี่น้องเราด้านในด้านนู้นมากันเยอะแยะมากมายครับวันนี้นะครับถือว่า ขอบพระคุณมากครับถือว่าเอเชียอัปเดตครับเราได้ริเริ่มรณรงค์ครับแล้วก็วันนี้ครับภูมิใจและดีใจมากครับที่วันนี้นะครับประชาชนหลายภาคส่วนสังคมให้ความตระหนักถึงนะครับนักสู้ทางการเมืองที่อยู่ด้านในนะครับที่วันนี้เนี่ยเขาคือผู้บริสุทธิ์วันนี้เขารอคอยความยุติธรรมครับแต่กำลังใจสำคัญมากถ้ามีเวลานะครับ มีเวลานะครับสละเวลาแบ่งเวลาจัดสรรเวลามาเยี่ยมเขาวันนี้เราบอกว่าเราไม่ทอดทิ้งกันอย่าเพียงบอกแต่ปากครับแต่แสดงออกง่ายๆครับโดยการสละเวลาจัดสรรเวลาแบ่งเวลามาเยี่ยมเขาเหล่านั้นกันนะครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับนี่คือน้ำใจของพี่น้องเรานะครับที่มามอบให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องประชาชนนะครับขอบพระคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ทุกท่านเลยนะครับคุณใหญ่ใช่ไหมครับคุณใหญ่เกิบหลักสจใหญ่ครับวันนี้สจใหญ่เอาอะไรมาเยี่ยมครับ
วันนี้เอาข้าวเหนียวมา700ชุดครับข้าวเหนียวไก่ทอด700ชุดครับ
โอ้โหอย่างนั้นนะ
แล้วก็เอาเงินมามอบให้ 5,000 บาทด้วยครับ
โอ้ขอบพระคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะส่งมอบให้ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสจใหญ่ครับนั่นคือสิ่งที่ประชาชนนะครับขอมอบให้เดี๋ยวจะเอาไปใส่กล่องรับบริจาคเพื่อมอบให้กับพี่น้องด้านในนะครับขอบพระคุณสจมากครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มีนบุรีค่ะ
มาเยี่ยมบ่อยไหมครับ
มาครั้งนี้
มาบ่อยนะครับให้กำลังใจนะไม่ทิ้งกันนะขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับเรามาดูพี่สุพัฒนาการ20ครับวันนี้ได้ยินมาว่าเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเลี้ยงนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ
สุขใจสุขใจ
สุขใจนะวันนี้เอาอะไรมาครับพี่สุครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
วันนี้คุณสุพัฒนาการ 20 เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับมาเลี้ยงพี่น้องเรา โอ้มาดูด้านในครับมีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ขนมปังลูกเกดนะครับอีก100 ชิ้น นะครับที่วันนี้จะมามอบให้กับพี่น้องนะครับนักสู้ทางการเมืองที่อยู่ด้านในครับขอบพระคุณพี่สุมากนะครับนี่คือน้ำใจของพี่น้องนะครับที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับมาดูด้านในกันต่อครับผู้ชมครับเดี๋ยวโยนไปให้กับนะครับปิ๊กกี้นะครับอีกด้านหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างครับไปชมกันครับ
บรรยากาศด้านหลังนะคะก็ พี่น้องเรานะคะก็ร่วมกัน เอาอาหารนะคะมาเลี้ยงพี่น้องเราแล้วก็มาให้พี่น้องเราข้างในได้รับประทานร่วมกันรับประทานอาหารนะคะไปดูบรรยากาศรอบๆโดยรวมกันเลยค่ะตามพี่กี้มาเลยค่ะ โอ้ร้านแรกนะคะท่านผู้ชมดูจากป้ายไวนิลนะคะอาหารน้ำดื่มฟรีสนับสนุนโดยแม่ต้อยดอนเมืองนะคะนี่ก็คือขาประจำนะคะที่มาเยี่ยมเยียนพี่น้องเราเป็นประจำนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่เขากันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขนมจีนมาเลี้ยง
มีน้ำงิ้วค่ะของป้าต้อยดอนเมืองค่ะ
อ๋อ ค่ะเอาขนมจีนมาเลี้ยงจำนวนเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อพี่ทำอยู่ประจำค่ะ
ประจำเลยนะคะ
พี่ทำอยู่ประจำเลยไม่ว่าจะนปชหรือว่าตรงไหนที่เขาขอสนับสนุนมาพี่จะทำให้ตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ ก็ มาแล้วค่ะ แกนนำของเราแรมโบ้อีสานนะคะมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังโดนพี่น้องของเรารุมถ่ายรูปอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์พี่โบ้กันเลยค่ะ
พี่
พี่โบ้สวัสดีค่ะโอ้โห
แล้วบ้าแล้ว
มาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่7 โมงเช้าเลย
<laughs> ดูท่านผู้ชมมาดูตาพี่โบ้นะคะ
ตายครับมาตั้งแต่7 โมงเช้าตื่นตี 5เตรียมมางานนี้โดยเฉพาะตั้งแต่7
ค่ะ ค่ะ
โมงเช้าเลยครับเพราะวันนี้เป็นวันที่เรามารวมพลังดูแลพี่น้องนักโทษทางการเมืองนะครับที่อยู่ในเรือนจำและว่าอีกไม่นานมั่นใจว่าเขาก็จะต้องได้รับอิสรภาพอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ทราบว่าพี่โบนะคะเพราะทางโครงการเราทราบว่าพี่โบแรมโบ้อีสานนะคะจะมาร่วมบุญนะคะทุกคนนะคะในโครงการดีใจมากแล้วก็พี่น้องข้างในเรือนจำนะคะเฝ้ารอคอยแรมโบ้อีสานของเราค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำพิธีทางด้านส่งกันนะคะพี่โบ
เมื่อสักครู่นี้นี่ระหว่างที่รอพิธีทางสงฆ์เนี่ย
ค่ะ
พี่เดินไปเยี่ยมพี่น้องในเรือนจำไปคุยไปอะไรถามทุกสุขกันเรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่าทำหน้าที่ก่อนเลยไป
เรียบร้อยแล้ว <laughs>
คุยในระหว่างที่รอพระภิกษุสงฆ์จะเดินทางมานะครับนี่เพื่อนรักผมอาจารย์สุวรรณจากกาญจนบุรีแกนนำภาคตะวันตกก็มาด้วยนะครับเพื่อนรักเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เพื่อนรักเนี่ยดูไปดูมาหน้าคล้ายๆพี่วันชนะเลยนะคะ
นี่เอานี่มาบ่อยมาบ่อยทุกกิจกรรมมาหมดคุณสุวรรณเนี่ยนะครับทุกครั้งทำอาหารมาช่วยด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นี่ผัดมาช่วยนะครับ
ไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะ
ไม่ทิ้งกันพี่น้องเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ วันนี้นอกจากพี่แรมโบ้แล้วนะคะก็ทราบว่ารามสูรนะคะ
ครับ เดี๋ยวมากันอีกหลายคนแกนนำนะครับจะมากันอีกหลายคนนะครับ
รามสูรใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเจนีสวัสดีค่ะ คือพวงมาลัยนะคะเจนิดทราบว่าเมื่อวานเนี่ย เจนิดต้องไปถึงปากคลองตลาดใช่ไหมคะไปถึงปากคลองกี่โมงคะเจนิด
ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณเกือบ4 ทุ่มกว่าค่ะ
อ๋อเกือบ4 ทุ่มกว่านะคะแล้วก็ไปเลือกสรรพวงมาลัยอย่างดีเลย
ค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ
สวยมากค่ะท่านผู้ชมคะขออนุญาตนะคะเป็นพวงมาลัยที่สวยมากนะคะสวยพอๆกับเราสองคนเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่
<laughs> ใช่ไหมคะก็คือว่าเจนิดนะคะนอกจากว่าจะนำพวงมาลัยมาแล้วก็ยังเป็นผู้สนับสนุนนะคะสังฆทานนะคะทั้งหมด21ชุดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะก็เจนิดเขาค่อนข้างเท่าที่สัมภาษณ์มาเนาะเท่าที่คุยกันก็จะสนับสนุนเรื่องงานบุญนะคะมาโดยตลอดใช่ไหมคะเข้าวัดเข้าวาบ่อยแล้วก็มาเยี่ยมพี่น้องที่เรือนจำเราเป็นประจำนะคะขอบคุณเจนิดมากนะคะทางโครงการเราขอบคุณเจนิดมากๆนะคะพี่เชฟคะวันนี้มาในนาม
ใช่ค่ะ
FM หรือว่าในนามส่วนตัว
ก็มาในนามส่วนตัวแล้วก็มาในนาม FM 95.25 ด้วยค่ะ ก็คือเป็นทั้งหลายสื่อนะคะไม่ว่าจะทีวีแล้วก็วิทยุถือว่าเป็นสื่อประชาธิปไตยนี่ต้องช่วยกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะพี่น้องที่ยังอยู่ในเรือนประจำนะคะ ต้องบอกว่าเรือนประจำนะคะว่า 2 ปีกว่าแล้วไม่ใช่ชั่วคราวแน่นอนนะคะ ฝากทุกท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะว่าท่านใดมีเวลานะคะ ลืมพวกเขาแล้วหรือยังคะสละเวลามาเยี่ยมเพื่อนเรานะคะ ยังมีเพื่อนเราที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ที่นี่อีกหลายท่านเลยนะคะ
น้องวิกกี้พี่อ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจอ้อม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่มา
มาค่ะ เพราะว่า ต้องมาให้กำลังใจกับพี่น้อง เพราะว่าของพี่ดีเจอ้อมเนี่ยเอารถตู้มาหนึ่งคัน ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะเรามาสองคนกับผอสถานีก็พอแต่พอมาคิดแล้วมันไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องมาให้กำลังใจกับนักโทษในเรือนจำนะคะเพราะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยนักโทษเรือนจำหลักสี่นี่ต้องมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็700 กว่าโลนี่พิสูจน์ใจได้เลยนะ <laughs> พิสูจน์ใจเลยว่าวันนี้คนเชียงใหม่ พร้อมแล้วก็มาให้กำลังใจมาด้วยใจจริง ๆ
ค่ะ
แล้วก็ พี่น้องเราเนี่ยก็ฝากให้กำลังใจพี่น้องในเรือนจำด้วย
โอ้โห ท่านผู้ชมคะ เราก็อยู่กับ หนึ่งในผู้ร่วมจัดงานนะคะแล้วเราก็อยู่เต็นท์ BKK ขอบคุณมากค่ะเป็นขนมปังนะคะที่เอามาช่วย ให้พี่น้องเรานะคะช่วยกันรับประทานนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรน้ำใจอะท่านผู้ชมคะทุกกลุ่มทุกเต็นท์เนี่ยเมื่อกี้เห็นอะไรอันดับแรกคือเห็นน้ำใจอันนี้ก็คือน้ำใจของกลุ่ม BKK รามา2นะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันค่ะว่าวันนี้เขามากันตั้งกี่โมงนะคะอยากจะรู้เหมือนกัน ไหนคนไหนเอ่ย BKK คนนี้ใช่พี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะวันนี้เอาขนมปังมา
เพื่อจะมาทำบุญด้วยแล้วก็มาให้ พี่น้องที่อยู่ข้างบนเราร่วมทาน
ได้รับประทานด้วยนะคะ
ครับผม จากของกลุ่ม BKK รามาทูครับผมปุ๊ BKK
ค่ะขอบคุณมากพี่ปูนะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สองสิ่งนิดนึงนะคะก็ ในนามโครงการพาเพื่อนกลับบ้านของสถานีเอเชียอัปเดตนะคะ ครั้งนี้ก็ร่วมกับสองสิงห์นะคะ ก็คือพี่หม่อมนะคะ สัมภาษณ์พี่หม่อมนิดนึง วัตถุประสงค์นะคะ หลักในการจัดงานนี้คืออะไรคะ
ครับวัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับก็เพื่อหนึ่งทำบุญเลี้ยงพระสะเดาะเคราะห์ให้แก่นักโทษที่ตายไปก็คือคุณวันชัยนะครับรักสงวนศิลป์แล้วก็มีการสร้างความสามัคคีให้กับกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้พี่น้องเสื้อแดงเรามากันเยอะแยะมากเลย
มากมายนะพี่หม่อม
มากมายวันนี้สองสิงห์ปลื้มมากเลยนะครับซึ่งกลุ่มสองสิงห์เราตอนนี้ก็มีมาหลายคนเลยนะครับนี่ก็คือพวกกลุ่มสองสิงห์เรานะครับ คุณพิกกี้ต่อเลยครับ
อ่า
ผมก็มาแจกลุงพรก็มาแจกกันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวโยนมาแจก
โอ้โหลุงมาก็มาแจกข้างหลังค่ะ
ครับลุงพรกาแฟ
เดี๋ยว
ลุงพรกาแฟ
ลุงพรกาแฟ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะมีคันนี้เดี๋ยว
นี่คือ ขาประจำนะคะพี่กี้เห็นตลอดนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าเสื้อแดงจะมีงานที่ไหนนะคะ ก็จะเจอ
ครับ
ลุงพรตลอดนะคะ ค่ะ
ก็จะมีเดี๋ยว
พี่ซันจิโร่เรานะคะนิดนึงค่ะพี่ซันจิโร่วันนี้จะมาบันเทิงอะไรให้พี่น้องเราคะ
มาเป็นประจำอยู่แล้วก็
ค่ะพี่ซันจิโร่ก็มาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ครับก็พี่น้องแดงทุกคน มีแรงไปก็ไปฮะมีงานที่ไหนก็เรียกมาได้นะครับ
ค่ะก็คือว่าศิลปินเพลงไพร่นะคะ วันนี้ก็พี่ซันจิโร่นะคะ เห็นได้ตลอดนะคะว่า ไม่เคยคิดจะรับปัจจัย <laughs> ไม่รับปัจจัย
ให้ก็เอาแต่ไม่ขอ
แต่อยากรับนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าพี่เข้ามาด้วยใจตลอดอะพี่กี้เห็นตลอดมาด้วยใจตลอดนะคะก็คือว่าไปที่ไหนก็จะเจอที่นั่นเนาะเหมือนกับว่า
ไม่เป็นไร ครับผม ครับ
อ๋อคุณจิรนุชมาจากนอร์เวย์นายทุนให้ญ่
โอ โอ้โห
เนี่ยที่เราเคยพูดกันไว้ในคนนี้
เป็นคนพิมพ์ป้ายไว้เองเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้สวยมากๆค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ก็คือก็นี่ก็คือหนึ่งในเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนกิจกรรมของเรานะคะ ก็มีหลากหลายท่านก็หนึ่งนั้นก็คือพี่จิรานุชจากนอร์เวย์นะคะ คืออยู่ที่นอร์เวย์หรือว่ายังไงคะพี่
ก็อยู่ที่นั่นค่ะ
อ๋อแล้วก็บินมาใช่ไหมคะบินมาสู้เพื่อประชาธิปไตยทีนี้อยากทราบว่าพี่ออกมาเริ่มออกมาขับเคลื่อนเนี่ยในขบวนการเสื้อแดงนี่นานแล้วยังคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีนะคะ ออกมาเพราะอะไร
ก็อยากได้ประชาธิปไตยคืนน่ะค่ะ
เห็นความไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นิดนึงค่ะที่นอร์เวย์นี่เรามีเสื้อแดงเยอะไหมคะพี่
มีค่ะมีเยอะ
มีการจัดกิจกรรม
มี
พอสมควรนะคะงั้นก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็พี่จิรนุชก็จะร่วมนะคะเป็น ร่วมถวายสังฆทานนะคะ เพราะวันนี้ก็มี 21 ถังนะคะ จากชนิดบางโมโตนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากค่ะ